สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TeREXsunny นะครับผมวันนี้เรามาเปิดคลิปกันแบบ แปลกที่หน่อยนะครับ ไม่ได้จะมารีวิวบอร์ดนะครับผม แต่เห็นไหมครับ ข้างหลัง คือไม่ได้จะมาเปิดกูรองเท้าแต่ยังไงนะครับ แต่ว่าวันนี้ เราต้องการจะ renovate บ้านใหม่ ซึ่ง ตั้งแต่จำความได้เนี่ยก็คือตัวผมเองเนี่ยชอบซื้อรองเท้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ แต่พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยโอ้โห กอง มันเยอะมากเลยนะนี่ขนาดขายออกไปแบบ เยอะมากนะครับ หลายสิบคู่เลย แต่ว่า มันก็ยังเยอะอยู่ แล้วก็ คือมันไม่มีที่เก็บด้วยครับ แล้วทีนี้คือเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าจะใช้ทีเนี่ยสมมุติผมจะใช้คู่นี้เนี่ยพอหยิบ คู่นี้มาปุ๊บ ข้างบนก็จะหล่น จะหยิบคู่นี้ก็ลำบาก อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใครหลายๆคนนะครับ ก็ชอบสะสมรองเท้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องแบบ สถานที่เก็บมันน้อยไม่อำนวยความสะดวกนะครับ ก็คือเราเนี่ยก็เลยต้อง สร้างพื้นที่ให้มันนะครับ ซึ่งผมก็มีทางออกดีๆครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับผม LaceSpace นะครับ ก็คือเป็นที่ เก็บรองเท้านะครับ ซึ่ง ถ้าใครเนี่ยสะสม sneaker อยู่แล้ว ก็คือจะต้องรู้นะครับว่าเนี่ย คือ must have นะครับของ sneakerhead อย่างเราๆนะครับ ก็คือ มันเนี่ยก็จะ ต่อกันเป็นกล่องขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถเก็บรองเท้าเข้าไปได้ ก็จะทำให้ใช้พื้นที่ได้เยอะขึ้นนะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ สวยด้วยนะครับ ใช้งานสะดวก นี่นะครับผม แกะออกมา หน้าตาข้างในเป็นอย่างนี้ มีทั้งหมด 3 กล่องนะครับข้างใน 1 กล่องมี 1 กล่องมีอยู่ 2 บล็อกนะครับ นี่ LaceSpace นะครับผม แกะมาครับ ก็จะเป็น ก็คือวิธีการต่อนะครับผมก็มี 3 ชิ้นส่วน แล้วก็บอกวิธีต่อก็ง่ายๆนะครับ ไม่น่า มีอะไรยาก ก็ ประกบไปครับ แล้วก็ต้องดูนะครับไอเนี่ยเห็นไหมครับ ไอตัวตะขอเนี่ย มันควรจะล็อกนะครับ มันจะมีตะขออยู่ด้านในเงี้ย ทุกตัวควรจะล็อกกับขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นฝาปิดหน้า ล็อกเข้าไปง่ายๆนะครับ ก็คือนี่ใช้ก็คลิก มาล็อกมันไม่ไอนี่ครับ นี่มันล็อกแบบนี้เลย ปิดก็ล็อก นี้เปิดก็กดคลิก ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งของเขาเนี่ย มันจะมีอยู่2สีด้วยกันนะครับ ก็เป็นของผมเนี้ยสีใสนะครับ ก็คือจะเห็นเลยว่า ข้างในมันเป็น คู่ไหน ก็คือกระจกเนี่ยเป็นสีใสแล้วแต่ว่าข้างนอกเนี่ยอันนี้สีขุ่นใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีสีดำล้วน อีกสีรู้สึกจะอีกอันนึงจะเป็น มีเป็นแบบ material มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นแบบไหน แต่ว่าที่หลักๆก็คือดำกับ สีใสนะครับผม โอเค ต่อไปเนี่ยผมจะไป ต่อให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวขึ้นโชว์ผนังเลยว่าหน้าตามันจะสวยสักแค่ไหน เจอเลยครับ กล่องสุดท้ายครับผม2 ชั่วโมงครับ54 กล่อง 2 ชั่วโมง ดูซิว่าจะคุ้มค่าแค่ไหน เรียบร้อยครับ เย้ และเรา จะลองไปใส่ รองเท้ากันเลยครับแต่ว่า ออกไปยังไง โอเคครับต่อไป หรือครับหรือทุกอย่างออกมาเพื่อจะเอากล่องเข้าไปนะครับผม ก็ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับกัน ผมสูงเกือบ180นะครับผมนี่ สูงเกือบเท่าหัวผมเลยนะครับ คิดดูเองแล้วกันว่า อีกกี่แถว ไปต่อครับ มาครับ แถวที่1เรามีทั้งหมด6แถวนะครับแถวละ9กล่อง6แถวนะครับ เรียบร้อยครับ จะไปลองขึ้นชั้นดูกันว่า จะสวยแค่ไหน ไปเลยครับแล้วก็จะมาลองดูซิว่ารองเท้า ผมเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับซึ่งบางคู่ก็ไม่ได้ใส่มานานมากแหละ เป็นปีบางคู่ไม่เคยใส่ด้วยซ้ำซื้อมา ยัดเข้าสบายครับ แล้วก็ถ้าเป็นหุ้มข้อ อย่าง คู่นี้ จอแดน ก็เข้าสบายครับผม ก็คือกว้าง ไม่ต้องห่วงเลยว่า ข้อสูง จะเข้าไม่ได้นะครับนี่ครับเลื่อนเข้าสบาย ส่วนกล่องเนี่ยผมว่าก็จะเก็บแค่บางส่วนนะครับที่เหลือที่คิดว่ามันไม่จำเป็นเนี่ยก็จะทิ้งไป คิดว่าแบบจะตั้งสวยๆอยู่ข้างบน ว่า จัดยังไงสวยแต่เดี๋ยวค่อยไปจัดนะครับ จอแดน คู่นี้ใส่ไปรอบหนึ่ง คือ นี่คู่นี้คู่โปรดครับเพิ่งจัดมาใหม่ๆสีชอบมาก University Blue SB Dunk Panda ขาวดำ SB Dunk ครับคู่นี้ยังไม่เคยใส่เลยตั้งแต่ซื้อมา Air Max 97 97 Zero นะครับ Racer สีม่วง Racer Racer สีแดง Q Shot ขาวเขียว นี่ Cortez ไนลอน สีกรมท่านะครับ Q Shot สีแดง นี่ เหมือนกัน แต่คนละสี คู่นี้จำไม่ได้แล้วครับ ว่าชื่อว่าอะไรซื้อมาเมื่อไหร่ก็จำไม่ได้ บัตเตอร์ นี้ ก็ ที่ทั่วบ้านทั่วเมืองต้องมีนะครับ ขาวล้วน Yeezy 500 ตัวนี้จับฉลากได้ ก็ใส่รอบเดียวเช่นกัน ผมชอบนะครับสีนี้ หมดแล้วครับ Yeezy ตำนานนะครับซึ่ง ที่ตอนนี้กลายเป็นเศษฝุ่นไปแล้ว NMD ครับรองเท้าเศษซาก ที่ไม่มีใครเหลียวแล คู่นี้ไม่เคยใส่เลยครับ Motherland สีชมพูน่ารักเกิน NMD อีกแล้ว ครับ NMD คู่สุดท้าย Converse ทอมดำ สี่คู่ครับ หมดแล้วครับ Converse Adidas ก็เหลือเป็นรองเท้าวิ่งซะส่วนใหญ่ครับ Ultra Boost อีกหนึ่ง บ้าไปแล้ว Ultra Boost 1 2 3 4 5 6 7 7 คู่ครับ แล้วก็ใส่พังไปแล้ว 2 คู่ 54 กล่องเต็มแล้วครับ Adidas Continental Stan Smith อ๋อเหลือ Air Max คู่หนึ่งนี้ตั้งแต่ สมัย หนุ่มๆ Dr. Martens คู่หนึ่ง Dr. Martens 2 คู่ Slip-On หมากรุก นี่ Timberland เท้าหนัง ไม่มีอะไรหนังกลับ อย่างคู่นี้ ซื้อมาก็ยังไม่เคยใส่ เนี่ยยังอยู่ในถุงอยู่เลยนะครับ นี่ พิเศษ นี่นะครับเรียบร้อยขึ้นใส่ชั้นเรียบร้อยนะครับผม ก็สารภาพนะครับว่า <laughs> ยัดไม่หมดนะครับ54ชั้นก็ยัดไม่หมด ก็คือแผนก็คือว่าจะต่อขึ้นไปอีกสัก2ชั้น สัก12กล่องก็คือเอาพวกนี้ออกแล้วก็ ขึ้นไปแทนนะครับ หรือไม่จริงๆอ่ะมันก็ไปต่อได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเอาพวก ลานของเนี้ยออกแล้วก็ไปแบบผนังฝั่งนู้น แต่ก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรตรงนั้นแล้วก็คือเดี๋ยวเนี่ยต่อขึ้นไป สัก2ชั้นก็น่าจะ หมดแล้วนะครับก็คือเนี่ยก็จะมีแบบ นี่นะครับมีแต่ เหลือแต่แบบพวกที่แบบ สมบุกสมบันไม่ค่อยแบบ ได้ตั้งโชว์นะครับก็คือพวกใส่ทุกวันอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ขึ้นหิ้งนะครับ ก็มารีวิวให้ดูเท่านี้นะครับผมก็ ถือว่าคุณภาพดีนะครับแล้วก็ใช้งานสะดวก เนี่ยครับก็ ปึ๊บออกมา ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ TeREXsunny ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันครับ